เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะครับ และในวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไป ดูจุดชมวิวนะครับของเกมเกมนี้กันนะครับ แต่ว่าจะเป็นของเมืองหนึ่งและเมืองสองนะครับ ก็คือไอซ์แลนด์ฝั่งใต้นะฮะ แล้วก็ไอซ์แลนด์ฝั่งตะวันออกนั่นเองนะครับ สองแบบนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับในแต่ละเมือง สำหรับจุดชมวิวนะครับ ไปดูยังไงนะฮะ ก็คือไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบนครับ แล้วก็ไปที่บันทึกนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ไปที่บันทึกผจญภัยนะครับ ไปที่จุดชมวิวนะครับ ก็จะมีสอง แผนที่นะครับ ที่เราจะมาบอกนะว่าจุดชมวิวจุดไหนบ้างนะครับ อยู่ตรงไหนนะฮะ ของแผนที่แผนที่นี้นะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ วันนี้เราจะมาบอกด้วยนะครับ ว่าตำแหน่งของกล่อง นะครับ มันจะมีไล่ระดับเลยนะฮะ ก็คือของที่แบบดีดีมากแล้วก็ดีสุดยอดไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะ กล่องแตกต่างกันนะครับ ก็คือคุณภาพน่าจะแตกต่างกันด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีของที่ เวลาเราปลดล็อกนะครับ ก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับ กล่องสมบัติก็มีเช่นกันนะฮะ อ่า และของในกล่องสมบัติอีกน่าจะสุดยอดไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดแรกกันก่อนนะครับ ให้เรามาที่อ่าแมป ฮาร์ดแลนด์ฝั่งใต้นะครับ ตัว จุดแผนที่นะครับจุดชมวิวนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ทุกคน อ่าดูแล้วก็ติดตามเลยนะครับ ให้เรานะฮะเดินมาที่หลังหินก้อนนี้ครับ มันจะมีจุดชมวิวนะครับเป็นแท่งแบบนี้นะฮะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้คือจุดแรกนะครับ ลานผู้เฒ่าใบไม้ร่วงว่ะ หุยภาพสวยมากครับ จริง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปจุดต่อไปนะครับ จุดกล่องสมบัติต่อไปนะครับ จะอยู่แมปเดียวกับ จุดแรกที่เราพามาดูจุดชมวิวนะครับ ก็คือกล่องอยู่ตรงนี้นะฮะ เราสามารถมาเปิดกล่องด้วยกุญแจที่เราได้มานะครับ นี่คือของภายในกล่องนะครับผม เอาเลยครับ จุดชมวิวที่สองนะครับ ในแมปฮาร์แลนด์ใต้นะครับ ไปที่แมปนะครับ มันจะอยู่ตรงวาร์ปตรงนี้นะทุกคน แล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็เลี้ยวขวา ตัวจุดชมวิวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนนะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ของแมปก็ ชมวิวไปครับ หมู่บ้านลมตะวันตกนะครับ โหยสวยมากครับ จริง โอเค เราไปดูจุดชมวิวต่อไปกันดีกว่านะฮะ ว่าอยู่ตรงไหนอีกนะครับ และจุดต่อไปของกล่องสมบัตินะครับ ก็อยู่แมปเดียวกับที่จุดชมวิวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ให้เรานะครับ วิ่งลงมาข้างล่างนิดนึงนะฮะ แล้วก็ ในแมปนะครับ ก็จะเจอทางขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ของกล่องสมบัตินั่นเองนะครับ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลย ก็จะได้ของตามนี้เลยครับผม เราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่า และในตำแหน่งจุดต่อไปของกล่องนะครับที่สามนะฮะเน้นวันที่สามนะครับอยู่ตรง บริเวณตรงนี้นะครับของฮาร์แลนด์ทางใต้นะครับเราก็ว้ามาจุดนี้แล้วก็ไหลลงมาข้างล่างนะครับก็จะอยู่ตรงหมู่เป็นบ้านหลังนี้นะฮะที่มีกังหันยันใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับลิ้นพันแล้วนะกล่องก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือตำแหน่ง กล่องที่สาม ได้ขอนไม้มานะครับก็ของประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูจุดต่อไปกันดีกว่า และจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับก็ จะอยู่บริเวณนะครับทางไปบอสฟิลนั่นเองนะครับเราสามารถวาร์ปตรงนี้นะครับแล้วก็เดินมาบริเวณนี้นะครับนี่ตามนี้เลยฮะตามที่ map บอกเลยนะครับก็จะเจอจุดชมวิว อันต่อไปของเรานะครับ รังมังกรผู้พิทักษ์มา หือสวยมาก เราจะได้ stat เพิ่มมาด้วยนะครับโอเคครับเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงและในตำแหน่งต่อไปของกล่องสมบัตินะครับกล่องสมบัตินะครับเมื่อเราคลิกไปที่ map นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับตรงที่ cursor เมาส์อยู่ตรงนี้นะฮะก็เราสามารถวาร์ปตรงนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นมาที่หนึ่งได้นะครับจะอยู่ตรงบ้านหลังนี้ฮะทุกคน สำคัญเลยนะครับก็กระโดดขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับอยู่บริเวณนี้เลยเป็นกล่องต่อไป เราจะได้ของประมาณนี้ครับได้เงินด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด lucky นะครับเราก็จะเจอกล่องอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับเราสามารถเดินไปเก็บนะฮะของฟรีนะครับทุกคนก็ไม่เชิงฟรีนะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นครับตรงนี้ เรามาดูฝั่งจุดต่อไปกันดีกว่านะครับตอนนี้เราก็ เสร็จสิ้นฝั่งตะวันตกไปแล้วนะครับเราก็จะมาฝั่งตะวันออกต่อนะครับให้เรานะครับว้ามาตรงนี้นะฮะ แล้วก็พอมาถึงวาร์ปเสร็จแล้วนะครับให้เดินขึ้นบันไดไปนะครับ ก็จะเจอจุดชมวิว อันต่อไปของเรานะครับก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับให้เราชมวิวไปเลย โบราณสถานแห่งอดีตกาล สวยมากครับ โอเคเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่าเรามาดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับของกล่องสมบัตินะครับให้เรานะครับอ่าวาร์ปไปยังจุดนี้นะครับของแลนด์ฝั่งตะวันออกนะครับก็ลงบันไดมาเรื่อยๆเลยนะครับเราก็จะเจอตัวกล่องนะครับ ของเราที่เราตามหานั่นเองนะครับ ก็เปิดไปเลย เราก็จะได้ของ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บวก stat มาด้วยมาด้วยด้วยนะฮะโอเคไปไปดูจังจุดต่อไปดีกว่า และในจุดต่อไปของกล่องสมบัติของเรานะครับเมื่อเราอ่ามันจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะทุกคน ก็อย่าเพิ่งเดินไปเดี๋ยว <laughs> นะครับระหว่างทางที่เราเดินมาถึงนะครับก็จะมีกล่องสมบัติตามทางนะฮะก็สามารถที่จะแวะเก็บได้นะครับเผื่อจะได้ของดี นะครับโอ้โหก็ได้ <laughs> ถือว่าดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหผมได้ทั้งสองกล่องแน่นะฮะทุกคนถือว่าดีมากนะครับ ตัวแบบนี้นะเราสามารถย้าย channel แล้วก็จำตำแหน่งเอาไว้นะครับแล้วมาเปิดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปยังจุดที่ มีกล่องสมบัตินะครับ อันต่อไปของเรานะครับ น้องแมวเดินช้ามาก ดูเหมือนว่าจะมีคนมาฟาร์มหรือเปล่า เอาแล้วผม โดนโจมตีเฉยอ่ะ นะครับเดินทางกันต่อนะฮะก็เข้าถ้ำมาเรื่อยๆเลยนะครับยังจุด ที่เราปักธงเอาไว้นะฮะ นะครับถ้าดวงดีก็จะเจอถ้าดวงไม่ดีก็ต้องย้ายเซิร์ฟนะครับนี่ไงนี่คือกล่องนะครับที่เราตามหานะครับ ทุกคนได้ยินเสียงกาแฟโอเลี้ยงไหมฮะทุกคน โอ้ยน้องแมวนี่กระโดดสั้นจริงๆเลยอะจริงๆกระโดดได้ไหมเนี่ย อ่ะตายละผมจะกระโดดได้ไหมทุกคน เฮ้ยเอาดี <laughs> กระโดดไปได้ โอ้ my god หาทางก่อนนะทุกคนนะ เอาเลยครับก็ตอนนี้เราก็กระโดดขึ้นมาหยิบได้แล้วนะครับนี่คือกล่องอันถัดไปของเรานะครับของแมปนี้นะฮะก็เก็บไปเลยแล้วกัน อุ้ยแต่ได้ของดีเหมือนกันนะฮะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปไม่รู้ว่าครบหรือยังนะครับเอาล่ะตอนนี้ก็ อ่าเป็นแมปอันถัดไปนะครับให้เรานะครับ ว้ามายังจุดนี้นะครับแล้วก็เดินตามผมมาเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเจอจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับในเหมืองตรงนี้นี่เองนะครับ มีคนฟาร์มอยู่ด้วยนะฮะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ของแมปตะวันออก พื้นที่ขุดกำมะถัน สมเป็นเหมืองจริงๆอะ เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้ครบหรือยังนะครับให้เราไปที่บันทึกผจญภัยเหมือนเดิมนะครับเราไปที่เหลืออีกจุดหนึ่งทุกคน ผมลืมเปิดแน่เลยนะเดี๋ยวผมพาไปแล้วกันนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ส่วนกล่องสมบัติก็เหลืออีกกล่องหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวค่อยรับทีเดียวแล้วกันไปเดี๋ยวเราพาไปและกล่องสมบัติที่เราตามหานะครับก็อยู่ในเหมือง เดียวกับอ่ากำมะถันใช่ไหมฮะก็เราก็แวะมายังจุดนี้เลยครับตามแมปนะครับจะอยู่บริเวณนี้นะฮะเราก็เปิดไปเลยแล้วกัน ผมอาจปั๊มเป๋อๆหน่อยนะครับก็เลยตัดเอ่อข้ามช็อตบ้างนะฮะโอเคนี่ก็น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอ่า อันต่อไปกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับก็ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูแมปอันสุดท้ายนะครับของอ่า แมปตะวันออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอันสุดท้าย ของสุดท้ายจริงๆนะครับโอเคไปตอนนี้เรากำลังเดินทางไป อ่าไปเอาแผนที่นะครับไม่ใช่แผนที่สิจุดชมวิวอันสุดท้ายของเรานะครับ ก็จะอยู่ บริเวณตรงนี้นะครับพอเรามาถึงนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายของเราเลยนะครับเป็นจุดชมวิวอันสุดท้ายแล้วนะครับ ของคลิปนี้ รังของ Ignis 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 นะครับ <laughs> โอเค เอาสุดท้ายแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะ มาเอากันนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่าแมปที่เหลือนะครับมีจุดไหนบ้างนะครับที่เราต้องไปเก็บนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกัน